สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาเดินนะครับงาน motorexpo นะครับที่เมืองทองธานี นะครับวันนี้ก็มาดูรถครับนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูครับว่ารถในงานนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้บอกเลยว่ามากับกลุ่มเพื่อนๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะดูนะครับรถมอเตอร์ไซค์เป็นพิเศษนะครับวันนี้หลายๆคนนะฮะชอบค่าย Honda นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่า Honda มีอะไรที่น่าสนใจครับเดี๋ยวไปดูเลยครับผม
ยูทูบทำไมต้องมาจ่อผมเนี่ย
ผมจะมาถามว่าบูธนี้เนี่ยชื่ออะไร
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมมั่ว
บูธอะไรเนี่ยบูธอะไรเนี่ย
ผมมั่วเขาเลยซูซูกิ ผมอ่านป้ายเอาเมื่อกี้
อ๋อ เดี๋ยวผมจะดูให้ดูป้ายนะครับนี่คือป้ายซูซูกินะครับ ป้ายสีอะไรนะ
นี่ซูซูกิเนี่ยดูเนี่ย
ป้ายสีอะไรสวย
ป้ายป้ายป้ายสีขาว
ป้ายสีขาวอ๋อ
เดี๋ยวรอรอให้หมดอันนี้ก่อนเดี๋ยวโทดิ้งเจอกัน
จัดไปครับอันนี้ฮะ
มาแล้วครับได้แล้วครับผมโอ้โห
โอ้ อันนี้คือพร้อมที่จะขับออกได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้โห จับกุญแจแล้วมันพลาดไม่ได้แล้ว โอ้โห นี่กุญแจใส่กระเป๋าแล้วเป็น keyless ด้วยใช่ไหมฮะตัวเนี้ย
แน่นอนครับผม
อือหือ
ไหนไหนบางเช็คที่เตรียมมาอยู่ไหนอะ เช็คเช็คที่เตรียมมาอยู่ไหน
โดนแน่ๆโดนแน่ๆผมว่า
แต่เราให้ voucher ลูกค้าสามหมื่น ลูกค้าจ่ายเพิ่มเองแค่สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบบาท ใช่ แล้วก็ปกติอ่ะ วันนี้ถ้าลูกค้าจองหนึ่งพันบาท อ่า ก็หักลบไปค่ะว่ารับรถลูกค้าจ่ายเพิ่มพันเก้าเจ็ดสิบรับรถได้
อันนี้อยากรู้เรื่องกันดั้มจริงๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอยากรู้เรื่องกันดั้มครับเพราะเป็นคนชอบกันดั้ม
อ๋ออยากรู้ว่า กล่องอ๋อนะครับแจกด้วยนะครับ
มากๆเลย
แต่ผมชอบนะหุ่นนะหุ่นเนี้ยชอบเลย
วันนี้ก็ชอบ
อ๋อหุ่นกันดั้มเหรอ
อะไร
เออนั่นกันดั้มมันแหละ
อ๋อ
ชอบเลยเป๊กเลย
สเปคเลยนะสเปค
ดูรถ สเปครถก็สวยแต่สเปคคนขายก็สวย
นะ นี่นะครับ
นี่นี่
อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด กันดั้ม
ได้มาสองกล่องครับ
อ่า
กล่องกันดั้มครับ
แอดต่อยได้มาสองกล่องนะครับเดี๋ยวข้างในเขามีเขามีไหมครับตัวกันดั้ม
เอ่อไม่มีครับกล่องเปล่านะครับ
อ๋อให้กล่องเปล่า
สมาชิกในกลุ่มเรามีใครอยากได้ inbox มาเอ้ยเขาเรียกอะไรนะ
ทักมาเลยครับทักมา
ทักทักมาทักมาในกลุ่มนะเดี๋ยวผมแจกฟรีนะ
นะ เนี่ยกล่องกันดั้มรับจากมือ
รับจากมือพริตตี้สาวสวยนะครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแอดต่อยไปไปเอาอะไรมาครับเนี่ย
นี่ครับไปทำเพื่อสมาชิกในกลุ่มนะครับ
โอ้โห
ถ้าใครอยากได้นะทักมานะครับในกลุ่มเรานะเฉพาะคนในกลุ่มเราเท่านั้นนะครับ
ในกลุ่มเรา โอ้กล่องกันดั้มที่แบบว่าสุดพิเศษ
ใช่ครับรักสมาชิก
รับจากมือ
รับสมาชิกทุกคน
นี
ทำเพื่อสมาชิกทุกคนนะครับ
่ โอ้โหนะฮะดูฮะแอดต่อยบอกเลยว่าแบกมาให้กับสมาชิกทุกคนคนไหนอยากได้ทักมาได้เลย
ทักมาในกลุ่มเท่านั้นนะครับ
ในกลุ่มเท่านั้นครับดูครับเป็นของสะสม
รับประกันเลยว่าหุ่นสวยมาก
ฮะ
หุ่นสวยมากครับ
หุ่นสวยมากเลย
หุ่นกันดั้มเหรอ
หุ่นคนกันดั้มมันแหละ
หุ่นคน เฮ้ย
ก็อ๋อ
ทำไมต้องปิดต้องขัดด้วย
เออทำไมทำไมมันขัดขัดยังไงฮะ
มันมันลวน
หุ่นคน
ไม่จะ
หุ่นคนให้อ่ะสวย
เอออ๋อ
เออ
นี่นะฮะเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวแอดต่อยจะไปบอกในกลุ่มอีกทีนะครับโอ้โห
เยอะแยะเลย
นึกว่าเดินหายไปไหนต้องนานไปเอากล่องกันดั้มนี่เอง
ไปเอากล่องกันดั้มครับ
แหมนะครับ
แปดหมื่นสี่เก้าร้อย
แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาทนะครับนี่นะครับ Honda ซีที
อันนี้
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ลุยน้ำสบายสบายใช่ไหม ลุยน้ำสบายสบาย
ซุปเปอร์คาร์จะอยู่ทางนู้นแต่เราไม่ดูเราดูแต่มอไซค์
อ๋อไม่ไม่ดูเพราะว่าเราไม่สนใจอยากได้ซูเปอร์คาร์
เราไม่สนใจครับ เราไม่อยากได้ซุปเปอร์คาร์และมอไซค์หลักแสนเราไม่คล่อมเราคล่อมหลักล้านนะ
อ๋อ นี่หลักล้านด้วย
หลักแสนเราไม่เอาเลย
แพงนิดนึง
แต่ว่าทางทาง
เอ้ย โอ้โห
อันนี้อาจจะเซ็นเซอร์
นี่ครับ
เดี๋ยว
หน่อยนะครับอันนี้แปดแปด
คืออะไรอ่ะ
ทำคลอดวัวใช่ไหม
บวก
ฮะ
ทำคลอดวัวใช่ไหม
อันนี้
อ๋อ
อันนี้สิบแปดบวกนะ
อ๋อ
ใส่เข้าไปทำไมฮะ
ผมผมจะล้วงคองูเห่านะครับ
อ๋อเป็นรุ่นอันนี้เป็น
ต้อง
ซี บี อาร์ ตัวใหม่ใช่ไหมฮะ
ต้องบีบอย่างนี้นะครับ
อ่า ดูนะครับ
ลงเข้าถึงสองเข้าไปโอ้
ปั๊บเข้าไปจนสุดศอก
จับคอได้เลยครับจับคอ
โอ้โหถึงคองูเห่านะฮะ
ใจไว้ก่อน
อันนี้เป็นรุ่นล้วงคองูเห่านะฮะ
ค่าเดินค่าเดินไปเนี่ย
จนได้ครับจนได้นะครับ
บอดจังเลยนะเรา
แหมเวลาไปนั่นเนี่ยจะ
แหม
ไปไหนไปไหน
นะจ่ายตังค์เรียบร้อยนะครับ
เอาให้ได้ครับวันนี้
ได้แน่นอนครับนี่นะฮะยินดีด้วย
เราได้สมาชิกใหม่แล้วนะครับกลุ่มสองล้อท่องยุทธภพเราครับได้สมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่ <laughs>
ซี บี หกห้าศูนย์เอ้ย ซี บี ห้าร้อยครับ
ซี บี อาร์ ห้าร้อย
ซี บี อาร์ ห้าร้อยครับ
โอเคฮะ ซี บี อาร์ ห้าร้อยฮะ
จองเรียบร้อยแล้วครับผม
จองเรียบร้อยนะครับโอ้โห
เราจะส่งไปที่